หลายมาตามคำเชิญของพระองค์พะยะค่ะ
ทุกคนล้วนมาด้วยความตั้งใจที่จะเปิดหีบพยนต์ ก่อนจะนำหีบมาเรา
แอวลันปัดลันปัดลันปัด
ต้นคริสต์มาส
จ้าว่าไงจ้า
มึงไม่เห็นกูเหรออีเวน นั่งทับมาได้มึงกิโลกูกี่ขีดเนี่ย
นี่ อีหาเนี่ย
น่ารักน่าชังไปหมดเลยสวยแพ้ชาวบ้านนาเขาเท่านั้นเอง
จริงด้วยอ่ะ
ไม่ต้องห่วงไอ้เรื่องความสวยเนี่ย
เออ
ลูกสาวคุณพระพิจิตรเนี่ยลือไปทั่วเจ็ดคุ้งน้
ถูก
เป็นไง
ำไม่ต้องกลัวนี่เป็นไงลูก
เออ
โอ้
อะไรอ่ะ
แล้วเป็นไงข้างหลังพายเรือไม่หยุดไม่หย่อน ไม่ยานางก็เด็นมานั่งอยู่นะ
ทำไม ที่ไหนแล้วนี่ลิเกคนเล็กนี่ลูกคนเล็กเลย
ว่าไงอะ
ลูกสาวคนเล็ก
ลูกสาวคนเล็กอีที่ผายรูปร่างเหมือนป้าคนโต
มันแพ้พระอ้อม
มึงก็พูดสมเด็จกูนึกว่านักกีฬายกน้ำหนัก
ที่พูดเลยนะบอกเลยนะ
ไม่มีดีสักอย่างมึง
จะได้หรือเปล่า
สวยสวยลูกสวยทุกคนหนูหนูบ้านบ่นอะไรลูก
ลองพูดก่อน เออ
อะไรลูกเอ้ย
กำลังเกี่ยงกันอยู่จ้ะพ่อจ๋า
เกี่ยงอะไรกันจ๊ะ
แม่จ๋า
จ๋าจ้าลูก
คือว่าวันนี้เนี่ย
รางวัล
อากาศมันร้อนร้อนนะพ่อเนาะ
อากาศมันร้อนอากาศมันร้อน
ดิฉันเหงื่อแตกอยู่นะดิฉันเหงื่อแตกอยู่
ใช่
แหมช่างพูด
หนูแล้วก็น้องเนี่ย
จ้า
ก็เลยตั้งใจว่าจะมาขอพ่อกับแม่ ไปเล่นน้ำนะจ๊ะ
ไม่ได้นะไม่ได้เลยไม่เล่นน้ำได้ยังไงนี่มันห้ามเลยมันห้ามเลยอย่าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโคตรเขาไม่เกี่ยวก็โคตรมึง มันเหล่าเขาปล่อยเขาไป
กูก็ไม่น่าไปเสือกกับเขาเนาะ
นะ
ทูนหัวของแม่เป็นสาวแล้วนะลูกนะไม่ได้เป็นเด็กเหมือนเมื่อการก่อนในน้ำนั้นมีสัตว์ร้ายหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ใช่
แม่ให้ไปไม่ได้หรอกคุณพ่อเจ้าขา
ถูกต้องมีอะไรมีอะไร
ห้ามลูกสิเจ้าค่ะ
นี่คุณพาพิจิตร
ว่า
ลูกสาวก็โตแล้วไม่ต้องห่วงแล้วเด็กมันอยากเปิดหูเปิดตาก็อนุญาตให้เด็กมันไปเล่นน้ำก็ได้
เออ แล้ว
แต่มีข้อแม้นะ
ก็แม้อะไร
ไปเล่นน้ำเนี่ย ต้องแก้ผ้าเล่นนะ
ไอ้ทำไมล่ะ
อ๋อวงเล็บวงเล็บวงเล็บ
วงเล็บอะไร
ว่า
พวกมึงไม่ต้องแก้
กูไม่เอานะกูไม่แก้ที่คนนะไม่เอาที่ปิงเกาะกู
เออ วงเล็บอีกวงเล็บอีกมึงก็ไม่ต้องแก้
ว่าไงลูกจ๋าลูกจ๋า
คุณพ่อ เราทั้งหมดก็ไม่ได้ไปกันตัวเปล่าเล่าเปลือยเดี๋ยวให้ดอกรักไปเป็นเพื่อนด้วยจ้า
เออ มันดอกรักมาใกล้ๆดอกรักเอ้ย
ใช่จ้ะ
เอ้ยไอ้รัก
คุณป้าไม่ต้องห่วงเลยสามีก็ไปด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ย
ใช่
ไอ้เวรให้บทเป็นลิเกพิเศษเลย
ไอเวรเตะปากพระเอกเลยมึงนี่เป็นคนยังไงเนี่ยไอ้หนูไปนั่งสกายเลยลูกเอ้ยดอกรัก
คุณพระขอรับ
เออ
คือว่าถ้าเกิดว่าจะไปเล่นน้ำเนี่ยมันก็ต้องมีคนรับใช้ไปกันให้เยอะๆเลยจะได้ดูแลความเรียบร้อยขอรับ
ถูกต้อง จ้าลูก
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเหมาะสมไหมไม่เหมาะสมขอรับอย่าให้ไปเลย
เออ นี่แล้วก็สำคัญแม่น้ำเราเนี่ย
ตรง
ทำไมจ้ะ
เออ
วันก่อนผมไปเล่นนี่
โอ้
กำลังเล่นสนุกเลยอะไรเกาะวะ ดึงยืดมาเป็นคืบเลย
โอ้ยตายแล้วปิงแล้วมั้ง
กระเจียว
คุณพระเอาเป็นว่า
หลง
ดึงของตัวเองไอ้เวร
ท่านดอกรัก ท่านไปเป็นเพื่อนลูกเรารีบไปก็รีบกลับด้วยนะ
ขอบน้ำใจมาก
ไปด้วยนะครับ
ไป